ทำไมคนหลายคนถึงจนลง ทั้งๆที่ทำงานตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเงินเนี่ยมันหายไปไหนหมด คลิปคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งได้บอกในหัวข้อที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะว่าหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะพูดนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินและเงินครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะไปรับชมคลิปคลิปนี้กันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ จากสถิติที่ผมรู้มานะครับ มีหลายคนที่มาดูคลิปในช่องของผมนะครับ ช่อง Ball Happiness Investor เนี่ยมีคนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ในช่องช่องนี้นะครับ ซึ่งผมอยากบอกว่ากด Subscribe กันเถอะครับ เพราะถ้าวันนี้คุณกด Subscribe นะครับ อย่างแรกเลยครับ คุณจะช่วยเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะทำคลิปที่แบบมีคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน และอย่างที่สองครับ การกด Subscribe ครับ มันจะทำให้คุณครับไม่พลาดนะครับในการติดตามช่องช่องนี้นะครับในคอนเทนต์ต่างๆที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน และอย่างที่สามเลยนะครับ มีหลายคนเลยนะครับที่เอาแนวคิดในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในช่อง Ball Happiness Investor นี่ครับ เอาไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ จากการที่เขากด Subscribe แล้วว่ามันทำให้ชีวิตของเขาครับ ในเรื่องของการเงินเอ่ย ในเรื่องของการลงทุนเอ่ย ต่างเติบโตงอกเงยขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นครับ แนะนำเลยกด Subscribe เถอะนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปลุยกันครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะที่กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะครับ ชมคลิปในช่องนี้ให้กำลังใจกันนะครับ ผ่านการกดไลค์นะครับ กดแชร์คลิปดีๆ คลิปนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ รวมไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจดีๆเข้ามาที่ด้านใต้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองคิดดูนิดนึงครับว่าคุณเป็นหนึ่งคนในอย่างที่ผมพูดอยู่หรือเปล่านะว่าเฮ้ยทำงานมาแทบตาย แต่ว่าตัวคุณกำลังรู้สึกจนลง แล้วเงินของคุณก็กำลังหายไปอยู่ด้วย เช่นเดียวกัน มันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสักนิดหนึ่งครับ ถ้าวันนี้คุณคิดดีๆครับ คุณจะได้คำตอบบางสิ่งบางอย่างครับ ว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอะไรให้กับชีวิตเลยครับ แต่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตไปวันๆจริงๆครับ คือพูดง่ายๆครับ ทำงานมาได้เงินมา คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะใช้จ่ายเงินนั้นนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายให้กับการเลี้ยงชีพของตัวเอง ไม่ว่าจะจ่ายให้กับสิ่งฟุ่มเฟือยที่รู้สึกว่ามันเป็นกิเลสที่แบบตอบโจทย์ชีวิตแบบของมันต้องมี ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าจริงๆสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ผิด โอเคปะแต่ปัญหาที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดก่อนครับว่าคุณหาเงินมาแล้วคุณก็จ่ายเงินให้กับสิ่งเหล่านั้นไปโดยตลอด แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย แล้วถ้าคุณเลือกที่จะจ่ายให้กับสิ่งเหล่านั้น ตลอดไปหรือจ่ายอย่างต่อเนื่อง และแบบนี้มันจะไม่จนลงได้ยังไงล่ะจริงไหมแล้วนอกเหนือจากนี้ครับการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจ่ายออกเป็นหลักผมอยากบอกว่ามันมีอีกสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่มันเป็นตัวเร่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งจนลงเร็วขึ้นไปอีกนะครับสิ่งที่ผมพูดถึงว่ามันเร่งให้คุณจนลงเร็วขึ้นไปอีกเนี่ยแม้ว่าคุณจะอยู่เฉยๆมันก็ช่วยให้คุณจนลงไวขึ้นนะครับแล้วสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากคำว่าเงินเฟ้อหรือ inflation ผมเคยพูดในคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับหัวข้อประมาณว่าผมหยุดโง่ออมเงินมากว่าสองปีแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับลองไปติดตามกันดูแล้วกันซึ่งแน่นอนผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าตอนที่คุณเรียนเนี่ยคุณอาจจะได้ยินทั้งคำว่าเงินเฟ้อคุณอาจจะได้ยินทั้งคำว่าเงินฝืดอยู่ด้วยกันแต่เอาตรงๆครับถ้าเราคุยกันวันนี้เลยนะครับมันมีแต่คำว่าเงินเฟ้ออย่างชัดเจนเพียงแค่ว่ามันจะเฟ้อมากหรือเฟ้อน้อยแค่ไหนกันแน่สมมุติเงินหนึ่งร้อยเนี่ยเอาไปจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งของบางสิ่งบางอย่างมันยังคงซื้อได้เท่าเดิมหรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคำตอบคือคุณจะซื้อได้น้อยลงไม่ว่าจะเป็นในเชิงของปริมาณหรือว่าราคาของมันจะสูงขึ้นช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาที่แบบเราโดนโควิดเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าเออราคามันเริ่มปรับตัวสูงขึ้นพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาของเหล็กราคาที่เรื่องใกล้ตัวคุณคือหมูเห็ดเป็ดไก่ค่าข้าวอาหารข้างทางต่างๆเริ่มสูงขึ้นแค่นี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคุณจนลงในทุกๆวันครับและถ้าคุณเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินของคุณที่หามาได้ให้กับชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นแต่ไปจ่ายให้กับการใช้ชีวิตให้กับความฟุ่มเฟือยต่างๆสิ่งนี้นั่นเองที่จะเร่งให้คุณจนลงและผมอยากบอกว่าสิ่งนี้มันกระทบกับทุกพื้นที่ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำนะครับเฮ้ยทำไมผมถึงบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันกระทบกันทั่วโลกจริงๆเดี๋ยวเราลองไปดูข้อมูลต่อจากนี้กันครับและนี่ครับนี่คือหนึ่งในข้อมูลที่ผมอยากจะแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูครับว่าใช่ครับถ้าคุณเข้าใจอย่างชัดเจนครับทุกวันนี้เนี่ยสกุลเงินของทั่วโลกนะครับต่างผูกกับอเมริกานะครับเฮ้ยแล้วพี่เบิ้มของเราที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อเป็นยังไงกันหรอคุณจะเห็นจากกราฟมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับแนวโน้มเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจนล่าสุดนะครับวิ่งมาถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเขามี forecast บอกไว้ด้วยนะว่ามีโอกาสที่เงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณก็เห็นกันอยู่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากปริมาณหนี้ที่อยู่ในระบบที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดจากการที่มีการอัดฉีดหรือว่าการพิมพ์เงินนะครับรวมไปถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นในช่วงปีที่แล้วที่เรามีการล็อกดาวน์กันทั่วโลกซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันก็กระทบกันในเชิงระบบการสั่งซื้อในการผลิตต่างๆไปจนถึงการจัดจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือบนโลกใบนี้เนี่ยมีคนต้องการสินค้ามีคนต้องการบริการจริงไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผลิตกันไม่ทันถ้าเทียบกับความต้องการที่มันเกิดขึ้นครับมันผลิตกันไม่ทันครับมันเลยส่งผลให้ราคาของสินค้าต่างๆเนี่ยมันถูกปรับตัวสูงขึ้นอย่างที่คุณเห็นครับชิปอิเล็กทรอนิกส์ราคาสูงขึ้นการ์ดจอราคาสูงขึ้นน้ำมันหรือสิ่งต่างๆราคาสูงขึ้นแม้กระทั่งข้าวของเครื่องใช้ก็มีราคาที่สูงขึ้นพูดง่ายๆครับราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมามันก็ยิ่งส่งผลให้ เงินเฟ้อเกิดขึ้นอย่างรุนแรงขึ้นด้วย บางคนก็อาจจะสงสัยครับว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานมากน้อยขนาดไหน ซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งครับจากข้อมูลที่คุณเห็นอยู่นะครับนี่เป็นข้อมูลของคุณเยเลนนะครับประธานเฟดนะครับของสหรัฐอเมริกาเขาประกาศไว้ชัดเจนนะว่าเฮ้ยเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกอเมริกาสามารถควบคุมมันได้อ่าเขามีการปรับลด คิว อี ก็คือปรับลดการพิมพ์หรืออัดฉีดเงินนะครับเพื่อเข้ามาอุ้มชูนะครับในภาคพื้นเศรษฐกิจแต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยแบบเร็วกว่าที่คาดเอาไว้เดิมเนี่ยแผนไว้ปีหน้าแต่ล่าสุดก็เปลี่ยนเป็นน่าจะปลายปีนี้บางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลอะไรยังไงผมบอกคุณอย่างนี้ครับถ้าวันนี้อัตราดอกเบี้ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นเนาะสิ่งแรกครับลองคิดภาพง่ายๆเลยสมมุติวันนี้เนี่ยคุณฝากเงินอยู่นะครับจากเดิมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของคุณมันได้เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนน้อยนึกออกไหมเช่นไปฝากธนาคารแล้วได้เงินน้อยนั่นหมายความว่าคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะฝากเงินดังนั้นเนี่ยคุณก็จะเอาเงินไปฝากหรือว่าโยกย้ายไปอยู่ที่สินทรัพย์อื่นนึกออกไหมซึ่งสินทรัพย์อื่นโดยทั่วไปก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นในกรณีถ้าเกิดว่ามีการปรับดอกเบี้ยตรงนี้เกิดขึ้นนะครับคนก็จะรู้สึกครับว่าเฮ้ยสินทรัพย์ที่ถืออยู่อาจจะเสี่ยงเกินไปก็จะทำการถอนเงินจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงไปยังสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองเป็นหนึ่งปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับใน factor ของตลาดการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าเกิดคุณติดตามเนี่ยแค่เขาประกาศแวบนึงว่าเฮ้ยจะเพิ่มปุ๊บเนี่ยโอ้โหราคาของคริปโตราคาของตลาดต่างๆเนี่ยก็ร่วงลงพอสมควรเลยและนอกเหนือจากนี้ครับคุณเยเลนเนี่ยเขาก็ประกาศไว้ชัดเจนนะว่าอ่านี่ครับจากข้อความของเขาครับเขามองว่าปัญหาของเงินเฟ้อที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันก็คงจะต้องอยู่กับเราเนาะซึ่งถามว่าอยู่นานแค่ไหนเขาก็มองว่าอย่างน้อยประมาณสิบสอง เดือนใช่ป่ะก็ตีไปสักปีหนึ่งซึ่งแน่นอนถ้าวันนี้คุณคิดตามนะว่าเฮ้ยถ้าปัญหานี้มันอยู่กับคนทั่วไปสักปีหนึ่งนั่นหมายความว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องรับผลกระทบไปด้วยเช่นเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นจากอาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่มันสูงขึ้นและตัวของเขาเนี่ยก็บอกไว้ชัดเจนนะว่าจากสิ่งที่เขามองนะครับปัญหานี้เนี่ยมันจะถูก improve นะครับก็คือมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ประมาณกลางปีหน้าจนถึงปลายปีหน้าน่าจะเริ่มสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้เบอร์หนึ่งในปัจจุบันเขายังมีสภาวะปัญหาแบบนี้แล้วคุณลองคิดภาพตามดูครับแล้วถ้าเรามองภาพของประเทศที่แบบโอ้โหเล็กกว่าเขาอ่ะเออประเทศรองลงมาหรือประเทศอย่างโลกที่สามที่หลายๆคนก็ชอบเรียกว่าประเทศกำลังพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงกันนี่คือตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดครับที่คุณเห็นอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นี่คือของประเทศเวเนซุเอลานะครับโหแล้วดูดิ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่คือข้อมูลเมื่อเดือนกันยายนเนาะนะครับมีเลบานอน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือถ้าคุณคิดเงินเฟ้อไม่ออกอ่ะวันนี้ลองคิดตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะเงิน หนึ่งพัน บาทของคุณในวันนี้ปลายปีจะลดลง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทโอ้โหคือแบบมันก็โหดนะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้าวของเครื่องใช้เนี่ยราคามันสูงขึ้นนั่นเองชัดเจนเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขโอ้โหเยอะมากเลยบางคนอาจจะแบบตกใจอาร์เจนตินาเนี่ยครับ ห้าสิบส องจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนึกออกไหมนี่ซิมบับเวครับคุณน่าจะเคยได้ยินเนาะเนี่ยตีไปประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับโอ้โหก็เยอะมากเลยนะหลัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ค่อนข้างสูงอย่างบราซิลก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเหมือนกันนะภาวะเงินเฟ้อของเขาในตอนนี้นะครับปากีสถานก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคาซัคสถาน แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะคุณสังเกตดีๆว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะอุรุกวัย เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งรัสเซียก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเทศแถบยุโรปอย่างโรมาเนียก็โดนไป หกเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าสภาวะเงินเฟ้อที่เป็นอยู่เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นทั่วโลกกันเลยนะครับคือเรียกได้ว่ามันมันกระทบกันหมดอ่ะเราลองไปดูอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเราบ้างดีกว่านะครับอ่านี่อย่างประเทศเพื่อนบ้านของเราครับอันนี้คือประเทศสิงคโปร์นะครับก็คือเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นครับเขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่านี่เขาก็โดนรับผลกระทบจากโควิดมาเหมือนกันเอ่อล่าสุดนะครับเงินเฟ้อของเขาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ่อในช่วงกันยายนใช่ไหมครับซึ่งมันขึ้นมาจากเดือนสิงหาคมเนี่ยที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นปะแนวโน้มของเงินเฟ้อก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันผมลอง search ให้ดูนะว่าสิงคโปร์นะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข้อมูลตรงกันซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นข้อมูลที่รัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยมีการเก็บ record แล้วก็ประกาศออกมาทั่วโลกนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยตัวเลข สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับมันก็มีข่าวที่เกิดขึ้นนะว่าเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยก็ รับรู้เนาะถึงว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยไปจนถึงค่าไฟหรือว่าค่าน้ำมันเนี่ยราคาของเขาเนี่ยดูแบบเหมือนจะสูงขึ้นเนาะคือพูดง่ายๆเขาก็คงรู้สึกตัวแหละว่าเออของมันแพงขึ้นนั่นเท่ากับว่าถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยมันตอบชัดเจนครับว่าโอ้โหดูเหมือนเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบทั่วโลกเลยนะไม่เว้นแม้กระทั่งแบบประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็โดนกันถ้าเกิดคุณติดตามอย่างประเทศเราอ่ะเราก็รู้สึกได้กันใช่ป่ะว่าเออบางหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเราก็สูงขึ้นนอกเหนือจากนี้ครับนี่ครับอย่างประเทศแคนาดาเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าโอ้โห inflation rate ของเขาเนี่ยสูงขึ้นเออเป็นในรอบสิบแปดปีนี่ถือว่าสูงที่สุดเลยเขาก็รู้สึกกันอ่าเลบานอนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหของเขาเนี่ยแบบถือว่าเขารู้สึกว่าของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างหนักนะอาจจะแบบหนักกว่าปัญหาของตอนที่ซิมบับเวหรือเวเนซุเอลาเจอกันเลยทีเดียวหรืออย่างประเทศอย่างของแอฟริกาเนี่ยเออแปดประเทศในแอฟริกาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงก็ส่งผลกับข้าวของเครื่องใช้มันมันจะรับกับสภาวะทั่วไปอ่ะที่แบบคุณใช้ชีวิตอยู่หรือแม้กระทั่งอย่างประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยเออเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกเลยว่าในรอบสิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเงินเฟ้อของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นมันก็กระทบกับพวกพลังงานต่างๆเนาะไปจนถึงแบบพวกน้ำมันอย่างเงี้ยมันเป็นวัตถุดิบที่มันจะต้องใช้อ่ะเออประเทศที่เจริญแล้วเขาจะใช้ทรัพยากรพวกนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ได้รับผลกระทบและถ้าเกิดคุณดูจากภาพภาพนี้ครับภาพภาพนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันแสดงให้เห็นครับว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเงินเฟ้อมันก็กระทบจริงๆเนาะกับทั่วโลกจริงๆครับเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยพื้นที่สีแดงที่คุณเห็นเนี่ยคือโดนเงินเฟ้อที่มีสีแดงเงาเนี่ยโดนเงินเฟ้อซึ่งเขาก็บอกไว้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเท่ากับว่าจริงๆแล้วปัญหาของเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินไหมนะครับว่าถ้าเงินมันเฟ้อมากขึ้นเรื่อยๆเนาะอย่างที่ตะกี้เราเห็นเนี่ยแบบยิ่งหนักมากขึ้นอย่างประเทศที่แบบโดนเป็นพันเปอร์เซ็นต์เงี้ยเออ หลักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ก็โหดแล้วนะ จริงๆ หลักหน่วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหหลายคนก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณดูอย่างบ้านเราเนี่ยเอาตรงๆนะครับบ้านเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างฝืดพอสมควรเลยเนาะไม่ไม่ค่อยการเติบโตมันน้อยอะถ้าของมันแพงขึ้นแบบหนักหน่วงพอสมควรเนี่ยหลัก สิบเปอร์เซ็นต์หลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไปหลักพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหมันมันก็เรียกได้ว่าเงินแทบจะแบบเกือบจะไม่มีค่ากันเลยอะเออเป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะซึ่งผมเชื่อว่าคุณน่าจะเคยได้ยินนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีข่าวที่ออกมานะว่าเงินกระดาษของทั่วโลกครับเรียกได้ว่าถึงขั้นแบบไม่มีค่าเลยอะเออเป็นได้แค่เหมือนกระดาษเช็ดก้นอะอารมณ์แบบนั้น ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเคยเกิดนะไม่ว่าจะเป็นในสภาวะของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับที่ประเทศของผู้แพ้อย่างเยอรมันเนาะเป็นผู้แพ้สงคราม ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่มีเงินอยู่แล้วอะเออเพราะว่าเขาเนี่ยพิมพ์เงินออกมาเยอะมากๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าประเทศของเขาไม่มีอำนาจตรงนั้นนะครับหรืออย่างประเทศที่อย่างเป็นเวเนซุเอลาหรือซิมบับเวเนาะถ้าเกิดคุณเคยได้ยินข่าวก็จะเห็นว่าถึงขั้นแบบเงินมันไม่มีค่าจริงๆ จากเดิมที่เจอแค่คำว่า inflation หรือเงินเฟ้อธรรมดา มันจะกลายเป็นเงินเฟ้อขั้นสุดนะเขาเรียกกันว่า hyper inflation hyper inflation เนี่ยให้คุณเข้าใจก่อนครับว่าคำคำนี้เนี่ยมันเป็นเงินเฟ้อที่แบบระดับรุนแรงเนาะปกติเนี่ยมันมักจะเกิดกับประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศโลกที่สามอะไรอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าแบบเออเขาเรียกอะไรพื้นฐานทางการเงินหรือเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากสักเท่าไหร่นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าประเทศไหนเนี่ยเกิด hyperinflation เกิดขึ้นนะประเทศนั้นๆเรียกได้ว่าจะค่อนข้างอดอยากเลย มันจะส่งผลให้เงินสดที่คุณถืออยู่เนี่ยแทบจะไร้ค่าเลย คนที่รอดเนี่ยต้องบอกว่าโดยทั่วไปมักจะเกิดจากการที่เขาถือ asset นะครับและเป็น asset ที่แบบค่อนข้างเข้มแข็ง ถือธุรกิจที่ค่อนข้างเข้มแข็ง หรืออาจจะถือ Bitcoin ก็เป็นไปได้ถือทองคำก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าในสภาวะนั้นอะไรจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเขาได้นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นหรือ hyperinflation เนี่ยมันเกิดขึ้นนะไม่ว่าคุณจะรวยไม่ว่าคุณจะจนหรืออะไรยังไง รับผลกระทบอย่างแน่นอนกันหมดเลยนะครับแจ็คดอร์ซี่ครับที่เป็นเจ้าของ Twitter นะครับเป็น ซี อี โอ ของ Twitter นะครับให้คุณเข้าใจเลยนะว่าคนคนนี้เขาเก่งในเรื่องของข้อมูลเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที ด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีข้อมูลวงในหรืออะไรเนาะนี่ครับก็คือจากข้อความของแจ็คดอร์ซี่ครับเขาทวิตเอาไว้ครับว่า hyperinflation นี้มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมที่อันตรายไปกว่าคือเขาเขียนไว้ชัดเจนครับว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาครับซึ่งเป็นพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่แล้วมันก็จะกระทบไปถึงทั่วโลก ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับข้อมูลหรือข่าวนี้ไม่มีใครการันตีได้นะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่วันนี้เนี่ยถ้าคุณมีโอกาสที่จะเตรียมตัวเองเพื่อรับมือ เพราะคุณเห็นอยู่แล้วนี่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหทุกอย่างเนี่ยมันเฟ้อจริงๆ ของมันก็ดูแนวโน้มแพงขึ้น ค่อยๆแพงขึ้นแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็พูดได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นใน ยู เอส นะครับซึ่งเป็นประเทศใหญ่ ไม่แปลกเลยนะครับที่สกุลเงินทุกประเทศหรือทั่วโลกเนี่ยที่เขาผูกกับ ยู เอส เนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันเกิด hyperinflation นี้ขึ้นนะครับถ้าคุณติดตามข่าวเนี่ยคุณก็จะรู้ครับว่ารัสเซียเองหรือจีนเอ่ยเขาก็ทยอยขายพันธบัตรของอเมริกาออกไปนะพูดง่ายไม่ถือเงินดอลลาร์นั่นเองและเขาตั้งใจจะเทขายให้หมดพอร์ตของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างกันก็ได้ไม่เว้นแม้กระทั่งอย่างแจ็คดอร์ซี่ที่ทวิตตรงนี้ลงมาและถ้าวันนี้เราพูดถึง hyperinflation ผมอยากให้คุณเข้าใจเลยครับมันไม่ใช่แค่หลักหน่วยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่เงินเฟ้อหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นเงินเฟ้อระดับหลักพันเปอร์เซ็นต์หลักหมื่นเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเงินเฟ้อหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขนาดไหนกันเหรอโค้ชบอลบอกได้แค่นี้ครับจินตนาการเลยครับเท่านี้ข้าวของคุณหนึ่งจานห้าสิบบาทนะครับตอนต้นปี hyperinflation สักพันเปอร์เซ็นต์นะครับกลายเป็นว่าข้าวของคุณครับตอนปลายปีครับจะมีราคาที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคือหลักพันเปอร์เซ็นต์แล้วลองคิดดูนี่แค่ข้าวหนึ่งจานนะครับยังไม่นับของอย่างอื่นมันจะกระทบขนาดไหนเนี่ยครับแล้วเขาก็เปรียบเทียบให้ดูครับสมมติค่าเช่าเนี่ยเอ่ออพาร์ตเมนต์เนี่ยสองห้องนอนเนาะจากเดิมเนี่ยเดือนละ สองพัน ยู เอส นะครับก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็น สองหมื่นสองพัน ยู เอส กันเลยทีเดียวคุณคิดดูครับว่าเงินเฟ้อหลักแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็น hyperinflation เนี่ยมันหนักหน่วงขนาดไหนนะครับนั่นเลยไม่แปลกนะครับที่ประเทศต่างๆที่โดนแบบ hyperinflation ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินของเขาแทบจะไร้ค่าเลยถ้าถามว่าไร้ค่าได้มากขนาดไหนก็ดูจากภาพนี้ครับถึงขั้นเด็กสองคนเนี่ยตัดเงินเลยนะครับตัดเงินกระดาษเนี่ยออกมาซึ่งสิ่งสิ่งสิ่งนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันมีหลายข่าวเยอะมากมีแบบเด็กไปเล่นในกองเงินที่เป็นแบบเงินกระดาษบางคนเนี่ยเข็นรถเนาะที่แบบหอบเงินแต่สุดท้ายเนี่ยโดนปล้นอะไรนะครับโดนปล้นรถเข็นครับแต่เงินยังอยู่กับที่นะครับคือโจรไม่เอาเงินนะแต่เอาไอ้ตัวรถเข็นไปแทนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกครับถ้าวันนี้คุณดูตัวเลขของราคาน้ำมันนะครับดัชนีราคาน้ำมันครับมันแสดงให้เห็นครับนี่คือข้อมูลในรอบประมาณหนึ่งปีนะตีไปสักสองปีแล้วกันช่วงสองปีที่ผ่านมาครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นราคาของน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ยู เอส ต่อบาร์เรลปัจจุบันครับจากสามสิบห้าขึ้นมาแปดสิบสามหมายความว่าในช่วงประมาณหนึ่งปีกว่าๆเนาะมันขึ้นมาโอ้โหเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะคุณคิดดูแล้วกันหนึ่งปีกว่าๆเฟ้อขึ้นมาแบบราคาสูงขึ้นเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณไตร่ตรองให้ดีครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยขนาดเงินเฟ้อทั่วไปแค่หลักแบบหน่วยเปอร์เซ็นต์น่ะเออแค่หลัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณยังรู้สึกว่ามันก็กระทบกับพื้นฐานชีวิตของคุณระดับหนึ่งเลยจริงไหมแล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันเกิด hyperinflation หลักพันเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห มันอาจจะกลายเป็นคุณอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยก็เป็นไปได้ คุณอาจจะไม่มีกินอีกเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือชีวิตของคุณก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณเนี่ยก็คงต้องชัดเจนครับว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจำเป็นที่จะต้องป้องกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อตรงนี้ ถ้าถามผมว่าแล้วจะป้องกันยังไงง่ายมากครับ คุณก็แค่ซื้อทรัพย์สินให้ถูกต้องให้ถูกจังหวะ แล้วคำถามคือทรัพย์สินอะไรที่เป็นทรัพย์สินที่ถูกต้องและถูกจังหวะ ถูกจังหวะเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอาจจะพอดูออก แต่ถูกต้องเนี่ยอันนี้บอกยากครับ มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณเชื่อในอะไร และอะไรคือสิ่งที่คุณมีความรู้กับมัน ข้อหลังนี่สำคัญมาก คุณจำเป็นต้องลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจและมีความรู้นะครับ มิฉะนั้นครับ สุดท้ายเงินของคุณก็จะสูญโดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง ใครที่เคยเรียนรู้กับผมในคลาสต่างๆ ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นว่ามันตั้งต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนาะที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับเขาเลือกที่จะถอด Gold Standard นะครับ ก็คือถ้าจะพิมพ์เงินเนี่ยคุณต้องเอาทองคำมาวางค้ำแต่เขาถอดระบบนี้ออกไปว่าให้ทุกประเทศเนี่ยขึ้นกับ ยู เอส ได้เลยนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องถือทองคำในการ back up เงินตรงนั้น ต้องบอกว่าเดิมเนี่ยทองคำเป็นทุนสำรองของประเทศ แต่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ นี่ครับ นี่คือแถวแถวปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนาะ คุณดูข้างล่างคุณจะเห็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ราคาของทองคำจะอยู่ที่ประมาณฝั่งขวาคือเขียนไว้ สามสิบสาม เนาะ สามสิบสาม สามสิบสี่ ยู เอส ต่อออนซ์โดยประมาณ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยคุณดูที่ตัว O ก็ได้ครับ ตัว O เนี่ยราคาเริ่มขึ้นไป สามสิบเก้า เห็นไหม ตัวเลขเปลี่ยนไปนะ กลายเป็นราคา สามสิบเก้า เฉยเลย เออ หลังจากถอด Gold Standard ออกปุ๊บ มันพิมพ์เงินมันพิมพ์มาเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกระทบให้ค่าเงินลดลง ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ลดลง สินทรัพย์อย่างทองคำก็เลยมีมูลค่าหรือราคาที่สูงขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วคุณสังเกตดีๆครับ หลังจากที่มันขึ้นมันก็มีการขึ้นลง มีการสวิง ซึ่งของเดิมเนี่ยมันดูแบบคงที่เนาะ เห็นปะเออ มันดูคงที่ ถ้าเกิดคุณไปคุยหาข้อมูลดีๆ คุณก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ราคามันอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบสามถึงสามสิบห้า แค่นี้ครับ ไม่ได้เกินนี้เลย แต่คุณดูครับ ขึ้นมาถึง เจ็ดร้อย เลยนะ หกเจ็ดร้อย เลยนะ แล้วก็ร่วงลง เห็นปะอ่า ร่วงลงอยู่ประมาณ สองสามร้อย ใช่ไหม แล้วก็ดีดขึ้นไปครับ โอ้โห ยาวเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ร่วงลงมาปรับฐานใหม่ หนึ่งพัน ล่าสุดก็ สองพัน โดยประมาณ แล้วก็ตอนนี้ย่อลงมา แล้วก็ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย คุณสังเกตอะไรไหมครับ มันไม่เคยกลับมาที่จุดจุดเดิม อีกเลยนะ จุดที่ประมาณ สามสิบ ยู เอส อะโดยประมาณเนี่ย ไม่เคยกลับมาจุดนั้นอีกเลย นั่นถึงเป็นเหตุผลครับ ที่ผมบอกคุณครับว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าคุณเนี่ยควรจะลงทุนกับสิ่งที่มันมีโอกาสกับชีวิตของคุณ เป็นทรัพย์สินที่มีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น หรือถ้าคุณจะต้องจ่ายเงินออกไป ควรจะจ่ายให้กับสิ่งที่มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้น ข้อนี้สำคัญ มากๆ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะมีโอกาส คุณทำได้แค่ศึกษาไปกับมัน แล้วฝึกที่จะลงทุนให้ถูกจังหวะ ข้อนี้สำคัญอย่างมากนะครับ มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ อย่างที่คุณเห็นครับว่าเมื่อสักครู่ผมแชร์ให้คุณได้เห็นครับว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้เงินของคุณเนี่ยหายไปและทำให้คุณจนลงจนลงในทุกๆวัน ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันคือเรื่องของเงินเฟ้อ และปฏิเสธไม่ได้ครับ ระดับของเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ทำให้เราหลายๆคนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยกระทบกับในสภาวะของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือสิ่งที่คุณเนี่ยต้องจ่ายเงินออกไป ถ้าการจ่ายเงินนั้นในชีวิตของคุณคุณเลือกจ่ายออกไปโดยที่มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นเลยนะครับไม่ได้ช่วยให้การเงินของคุณหรือว่าทรัพย์สินของคุณที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมันดีขึ้นเลย นั่นหมายความว่าคุณก็จะจ่ายไปโดยเสียเปล่า แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยจนลงมากขึ้นมากขึ้น แล้วสิ่งนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นกับทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย มันทั่วโลกจริงๆ ใช่ครับบรรดาเงินเฟ้อเนี่ยคุณอาจจะยังพอรู้สึกและพอที่จะหาหนทางในการรับมือมันได้ แต่ถ้าวันนี้ผมอยากบอกคุณว่า ในกรณีถ้าเกิดมันเกิดสิ่งที่รุนแรงกว่าในระดับที่เป็น hyperinflation นั่นคือเงินเฟ้อระดับหลักพันเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน มันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้รับผลกระทบไปเต็มๆ ดังนั้นผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าสิ่งที่มันจะช่วยเหลือคุณได้คือวันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องศึกษา ไม่ว่าจะเรื่องของการเงินเอ่ยเรื่องของการลงทุนเพื่อทำให้คุณเนี่ยสามารถลงทุนในสิ่งที่เป็นทรัพย์สิน ที่ทำให้เงินของคุณมันเติบโตงอกเงยและถูกจังหวะ อย่างน้อยที่สุดถ้าสินทรัพย์ประเภทนั้นเนี่ยมันมีความแข็งแรงหรือทนทานมากพอครับมันอาจจะช่วยเปลี่ยนหลักความร่ำรวยในชีวิตของคุณเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นครับสำหรับใครก็ตามครับ ถ้าเกิดดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปคลิปนี้นะครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ และอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่องช่องนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ด้วย เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะครับ ก็สามารถสนับสนุนโดยการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ คิว อาร์ Code ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลย ซึ่งแน่นอนครับความรู้อย่างนี้ถ้าคุณคิดว่ามันมีประโยชน์ ผมก็ตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันอย่างนี้ หรือถ้าใครอยากจะเรียนรู้ในความรู้ที่มันเป็นเชิงลึกและเอาไปปรับในวิธีคิดของคุณทำให้การเงินการลงทุนของคุณดีขึ้นนะครับ คุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดข้างล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลย หรือ คิว อาร์ Code ที่ผมแปะข้างๆ ไลน์ แอดตรงนั้นได้เลย โดยพิมพ์คำว่า เอ็ม เอฟ เอฟ กันเข้ามานะครับ และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ ลองเอาไปใช้ในชีวิตของคุณดู เพื่อทำให้พอร์ตของคุณทำให้การเงินของคุณทำให้ชีวิตของคุณไม่ต้องจนลงเหมือนคนส่วนใหญ่ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับ และจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับ ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ รับมือกับสภาวะเงินเฟ้อหรือสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และมีความสุขในชีวิตนี้ให้ได้มากที่สุดกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ